ก็สำหรับ ผู้เสียหายเคสนี้นะครับ เป็นกรณีที่เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่แถวนิมิตรใหม่นะครับ วันนี้จะมาเตือนภัยเลย มาเตือนภัย เพราะว่าเขาเจอกลุ่มแขกขาวต้องใช้ว่าแขกขาวนะครับ เหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันก่อนนี้เอง ก็คือกลางวันเนี่ยเข้ามา ในร้านเขา ใช้ว่าอาจจะมาดูลาดเราได้นะครับ มาดูลาดเราได้ แล้วก็มาหลอกซื้อของอ่ะก็ลักษณะพฤติกรรมแขกขาวเลยครับ ก็เข้ามาถึงหลอกแบบมาหยิบของเพื่อทำให้เขาสับสน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ได้เงินไปทำทีเหมือนยื่นเงิน แล้วก็ขอเงินคืน ยื่นเงินขอเงินคืนเนี้ยทำให้เขารู้สึกสับสนสุดท้ายก็ทอนเงินไปทั้งที่ไม่ได้รับเงินกลับมา อันนี้เป็นช่วงกลางวัน ทีนี้จู่ๆช่วงกลางคืนนะครับ หลังจากที่แก๊งแขกขาวมาตอนกลางวันเนี่ยจู่ๆกลางคืนก็มีชายฉกรรจ์ประมาณ 3-4 คน มาบุกงัดร้านเขาบุกงัดร้านข้างๆนะครับ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุก็ทราบว่าก่อนหน้านี้ร้านค้าแถวนั้นก็เคยถูกพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนด้วยนะคือแก๊งเหล่านี้มันมีมาเรื่อยๆครับแก๊งแขกขาว เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบมันก็จะไปหลอกเอาร้านเพชรร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นมือใหม่มือใหม่หัดก่อเหตุ อาชญากรรมก็คือมาเริ่มทดลองจากร้านเล็ก ๆ ก่อนนะครับ คือจะบอกลืมเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับเพราะวิธีการเขาคือยื่นเงินรับเงินมาแล้วก็จะยื่นเงินแล้วก็พับเงินกลับมา มันเร็วมากอ่ะ คือพฤติกรรมมาเห็นชัดเลยพฤติกรรมอ่ะจะบอกว่าลืมอะไรคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ และกลางคืนก็ยังมีอาโจ๊โชว์อีกที
นี่กำลัง
กดหน้าจอลงโอเค
สักกุไลกำลัง
กำลังงัด <coughs> พฤติกรรมเดียวกันเลย จากการแต่งตัวตอนกลางวัน มาถึงกลางคืน ใส่เสื้อผ้ารองเท้าแตะอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยค่ะทรงเขาจะไป
มันจะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ต้องฝากทางพี่ๆเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพอะครับ ให้ไปดูสังเกตสังกาแก๊งนี้เป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าการที่เขาปฏิบัติการแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวประชาชนทุกคนก็เดือดร้อนหลายคนตามร้านค้านะครับ
ใช่ ใช่เขาดูตั้งแต่ตลอด
ยังไงต้องฝากเจ้าหน้าที่ตม.กรุงเทพอะครับ มาดูให้สักนิดนึงมาร่วมกับสน.นิมิตรใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ทางนิมิตรใหม่เนี่ยเกิดเหตุมา3 วัน ยังไม่ลงพื้นที่เอาพิสูจน์หลักฐานมาตรวจลายนิ้วมือเขาเลย ฝากทางนิมิตรใหม่แจ้งพิสูจน์หลักฐานด้วยนะครับ มาตรวจลายนิ้วมือหน่อย
ใช่ เขาพยายามดู
แล้วก็ พี่ๆตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ มาตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันชัดเจนนะคลิปมันชัดเจนมากเลย
ใช่อะ
นะมันเห็นพฤติกรรมในการก่อเหตุเขาชัดเจนผมว่า
มาล็อกแรกมา คุยกัน
ต้องดำเนินคดีกับเขาแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศไปนะครับ ขึ้นแบ็คลิสต์ไปอย่าให้เข้าประเทศ
ค่ะ